สวัสดีครับทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ Miya ChanNel เราหนุ่มเองวันนี้อยู่เกม Supermarket Simulator ใน EP ที่ 51 แล้ว มาเดี๋ยววันนี้เราสั่งของเข้ามาอีกสัก 2 ชิ้นแล้วกัน มี potato กับ น้ำยาล้างจาน ยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามกับ EP นี้ด้วยละกัน ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวดูบิลก่อนมีบิลถ้าค้างอยู่ 200 แล้วก็ 170 มาหาดูที่ potato ก่อน 10 กล่องเหมือนเดิม ก็น้ำยาล้างจาน โอเค 10 ชิ้น วันนี้น่าจะเริ่มต้นที่ 18,692.61 มาเปิดร้านกันเลยดีกว่า ของหน้าร้านที่เราสั่งมาก็ให้พนักงานเราจัดการเอาแล้วกัน ดูจากตาเปล่าของเราวันนี้น่าจะไม่มีอะไรที่จะต้องเติมเป็นพิเศษ น่าจะข้ามวันกันในรอบวันพรุ่งนี้เลย มาเดี๋ยวเราออกมาดูหน้าร้านกัน มีเดินแถวเรียงแถวกันมาจากโรงแรม และด้านซ้าย เดี๋ยวจะพาไปดูด้านซ้ายนิดนึง มันมีอะไรอยู่ตรงนี้กันบ้าง ก็ไม่น่าจะมีอะไรเป็นพิเศษ ก็เป็นแบบอพาร์ตเมนต์เหมือนของเรา วันนี้เรารออยู่ที่หน้าร้านแล้วกัน เพื่อดู ลูกค้าเข้าออก แล้วก็ตามนั้นเลย ยันสัก6 โมงแล้วค่อยไปเปิดไฟ โอเค จับกล่องโยนไปไว้ใน storage ก่อนดีกว่า เล็งไปเลยตรงป้ายชื่อดี ไม่ถึง นั่นแหละ เอาเข้าประตูไป แล้วก็น้ำยาล้างจานอีกหนึ่ง สวยงามเข้าไปแล้ว รู้สึกว่าเกมนี้ยังไม่มีเกี่ยวกับสภาพอากาศตอนฝนตก มีแต่ ตอนสว่างกับตอนมืด แค่สองอย่าง แต่สภาพอากาศฝนตกพายุเข้าอะไรเงี้ยยังไม่มีเลย อีกหน่อยไม่แน่ คิดว่าเป็นเช่นนั้น นี่เลยเรามาดูมุมกว้างกับหน้าร้านเลยว่าใครเข้าใครออกกันบ้าง เหมือนเดิมวันนี้เดี๋ยวจะเล่น2วันในเกม กับ1คลิปนี้ ก็ตอนนี้ก็เป็น ประมาณครึ่งวันแล้วกว่าๆหน่อย มาดูกันว่าวันนี้จะสามารถเก็บเงินไปได้ถึง 25,000 ไหม คลิปนี้น่าจะได้ประมาณนั้น ก็เหมือนเดิมแหละ เป้าหมายของเราก็คือ 31,000 กับตัวการขยายหน้าร้าน แต่ว่าตอนเนี้ย ก็เด้งมาเรื่อยๆ เงินก็ได้ทุนมาประมาณวันละ 2,000 คิดว่านะ น่าจะเป็นเช่นนั้น เอาละได้เวลาซื้อของแล้ว ว่าจะไปซื้ออะไรก็ต้องแวะมาดูนิดนึง รู้สึกว่าจะมีอะไรที่จะต้องซื้อเข้ามา เห็นบอลอะไรแถวนี้ บนอะไรไม่รู้แถวนี้นะว่าของไม่มี อ่านไม่ทันไม่ใช่อะไร โอเคมาเปิดไฟกันก่อนดีกว่าตอนนี้เริ่มมืดแล้ว 6:13 สว่างทันใด ทุกอย่างสว่างหมด โอเครู้สึกว่าจะเป็นขนมห่อหมด เดี๋ยวซื้อเข้ามาก่อน ขนมห่อนี่รู้สึกจะเป็นสินค้าใหม่ นี่เลย น่าจะเป็นอันที่บนกันนั่นแหละ10ห่อ10กล่อง มาต่อกัน มาดูกันหน้าร้านว่าเป็นอย่างไร เราก็หยิบไปเติมเองบ้าง เพื่อความรวดเร็ว เพราะว่า ดูจาก การ distribute ของ พนักงานเราน่าจะไม่ทัน ที่เหลือก็เหมือนเดิมจับโยนลงไป ที่สโตเรจ แบบนี้ สูงๆหน่อย โยนไปเลยนี่ จะได้ไม่เกะกะ เหมือน พักก่อนๆที่เราปล่อยให้มันกรองไว้ตรงหน้าร้านเนี่ย จะได้ไม่ต้องมี EP ที่มา คลีนนิ่งหน้าร้านเคลียร์หน้าร้านเลยว่างั้นเถอะ โอเค น่าจะ หมดเวลาการเปิดร้านแล้วแต่ว่าเราจะปล่อยยาว เข้ามาก็คือลูกค้าเข้ามาก็เปิดให้ซื้อไป ไม่ได้ปิดร้านปล่อยไป ขนาดมี4เคาน์เตอร์แล้วยังไม่เร็วเลย น่าจะมีในส่วนของการอัพ พนักงานให้เราความสามารถของพนักงานของเราด้วยนะ แบบคิดเงินเร็วขึ้นอะไรเงี้ย แม่งก็เดินเร็วขึ้น น่าจะ work นะถ้าจะมี กู้ได้ เยอะเลยนี่ น่าจะ ค่อนข้างเยอะพอสมควร เดี๋ยวลองสูงสุดจะได้เท่าไหร่ อ๋อ นี่คือการ ต่อรองในการกู้ยืม แต่เราสามารถกู้ได้ 5,000 แหละเต็มที่สูงสุดตอนนี้ โอ้โหตอนนี้คือการดูว่า มีหนี้อะไรติดไว้ บ้างหรือเปล่า อยากจะซื้อโตเลตอยู่เหมือนกันแต่ว่า ไหนๆเก็บเงินมาพัง ถึงช่วง 20,000 กว่าแล้วเดี๋ยวเอาให้เสร็จไปกับเป้าหมายแรก เป้าหมายล่าสุดของเราดีกว่าไม่ใช่เป้าหมายแรกสิ เรียกว่าเป้าหมายล่าสุด ก็เดี๋ยว เสร็จแล้วน่าจะ ขยายคลังกันยาวๆเลยดีกว่านะ ในเป้าหมายต่อไป น่าจะไปถึงเลเวล 65 แหละ สำหรับการขยายคลัง ใน section 4 ไม่ใช่ section 14 ในการขยายไปเรื่อง 65 น่าจะเก็บเงินแล้วก็ขยายยาวๆ ส่วนกรอบนี่ขอหยุดไว้ที่ section 12 ก่อน ใน 31,000 นั่นเอง มาเดี๋ยวเรา ข้ามวันกัน วันแรกได้มา 3,894.90 ตรง total profile เลย นี่เลยข้างล่าง โอเค ข้ามวันกันเลย ปรับราคาที่ butter กับ พาสต้า พาสต้าก็คืออันสีแดงนี่แหละ ปรับไปเลย น่าจะเพิ่มไปที่ 3.4 แล้วกัน ส่วน butter นั้นมีหลายแบบ อาจจะต้องดูทั้งสองแบบเลยว่า ไม่แน่ใจว่า butter ไหน อาจจะไม่ใช่อันนี้ เพราะว่าอันนี้ราคาโอเคอยู่ หรือจะเป็น butter ที่แช่แข็งไว้ในตู้เย็น ก็เป็นได้ โอเค ตัวนี้แหละ ใส่ไปเลย 3.1 ตีซะราคาเราตั้งไว้ ประมาณ 0.3 กับกำไร ว่างั้นเถอะ 0.30 หรือ 0.3 ก็ได้ แล้วแต่ทำความเข้าใจ แต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน โอเค เช็คกันหน่อยว่าจะเอาอะไรเข้ามาวันนี้ ไม่น่าจะมีอะไรเอาเข้ามาได้ นอกจากน้ำผึ้ง นี่แหละ น้ำผึ้งเหลือแถวเดียว มองรอบข้าง ก็มีน้ำผึ้ง มีเบียร์ ก็ บลูมูน เอา3อย่างนี้ก่อนแล้วกัน มา สั่งเข้ามา เอาเป็นว่าเดี๋ยวเริ่มจากเบียร์กันเลย เบียร์ธรรมดาวะ ก็ไม่รู้สั่งสักสองอย่างเลยแล้วกัน อย่าง10โอเค แล้วก็ ฮูมูนนี่อีก10ก็มีน้ำผึ้ง ที่เป็นแบบขวด อีก10โอเค ไม่ต่างกันมาก ยังมีตัวของซูชิ ซูชิกล่องใหญ่ที่ต้องสั่งเข้ามา กับตัวของ แซลมอน ซูชิกล่องใหญ่กับแซลมอน ชาเขียวน่าจะโอเคอยู่นะ ก็ชีส หลายอย่างอยู่เหมือนกันวันนี้ จำไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมล่ะ มีเยอะจริงๆเอาที่เราพอรู้ว่าจะต้องสั่งก่อนดีกว่าเอาตัวนี้ก่อน10 sugar powder แล้วก็ แซลมอน10กำไรวันนี้จะน่าจะไม่ได้ น่าจะขาดทุนกันยับยับ แล้วก็ซูชิ แล้วก็ชีสตัวนี้ ธรรมดา โอเค มา ดูบิลกันก่อนก่อนที่จะไปเปิดร้าน จ่ายไปเลย โอเควันที่2เราเริ่มที่ 18,100.23 ไปเปิดร้านเลย ระวังรถด้วยละกันรถจะชน โดดหลบมาได้ไม่เป็นไร เรามีวิชา การหลบหลีกขั้นสูงว่างั้นเถอะ โยนหลบทางไว้ก่อนรถวิ่ง จริงๆจริงๆก็ไม่เกี่ยวหรอกก็คือ ไม่มีอะไรทำ <laughs> โยนหลบทางไว้งั้นแหละ โอเค น่าจะเปิดกันยาวๆ พอแล้ววันนี้ไม่อยากจะสั่งแล้วเอากำไรไปบ้าง เปิดคลิปมา 20,000 เหลือ 18,000 แล้ว ขาดทุนอยู่ตอนนี้ ปล่อยกันยาวๆเลยกัน โอเค ปรับราคาตัวนี้หน่อย เป็น 5.9 กัน โอเค ก็ระหว่างรอให้เย็นก็โยนเข้าไปในนั้นดีกว่านะ storage เล็งเป้าไปที่ storage ด้านหน้าเลย โยนใส่หัวลูกค้า ก่อนจบคลิปนี่น่าจะไม่มีของหน้าร้าน ที่เกะกะ เอาไว้เกะกะเอาตรงหน้า store แล้วกัน เหมือนเดิม ทำให้นึกถึงเกมอะไรนะ อะไรกราวๆเนี่ยแหละ ที่เป็นรถถังแล้วก็ยิงแบบย้อยๆกด spacebar ยิงย้อยๆอะไรกราวๆจำไม่ได้โอเค เคลียร์หน้าร้านเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามารอไปคลิปกันสำหรับวันนี้ เดี๋ยวสรุปยอดให้ฟังว่าเท่าไหร่ ยืนรอหน้าร้านแล้วกันเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง อย่างที่บอกไว้ เบื่อแล้วนะในร้านนี่ ยืนไปก็ กิ๊ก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 ทั้งเกมแหละเกมนี้คิดเงินอย่างเดียว กำลังคิดล่วงหน้าว่าจะ ซื้อเคาน์เตอร์มาเพิ่มดีไหมมาช่วยลูกน้องกับคิดเงินอะไรเงี้ยจะได้เร็วขึ้น ซื้อไปก็ เท่านั้นแหละเพราะว่า ไม่มีตัวของ พนักงานมาเพิ่มได้ ก็คือตันแล้วตอนเนี้ย ตันอยู่4คน นั่นแหละ เปิดไฟเลยดีกว่า ช่วงนี้ไม่มีเกมอะไรที่ คิดว่าน่าจะเอามาละ อัดคลิปให้ดูบ้างเลยเพราะว่า ตัวนี้ยังค้างอยู่ ก็เลยเอา โปรเจกต์นี้ให้ ตันไปเลยเวล99คิดว่าอย่างนั้นนะ ตันไปที่โปรเจกต์นี้ก่อนเลยแล้วก็ค่อยเล่นเกมใหม่ให้ดูแล้วกัน ประมาณนั้น ก็ที่มองรอบๆนี่ไม่ใช่อะไรก็ดูว่ามันเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าไม่เคยมายืนอยู่นะ ไม่เคยเวียนหน้าร้านเลย เวลาก่อนจบคลิป นอกข้างนอกพูดถึงข้างนอกนะไม่ใช่ข้างใน โอเคถือว่าเป็นกำไรอยู่นั่นแหละ แต่ว่าน่าจะไม่ถึง 25,000 หรือเปล่า ตามที่คาดการณ์ เวลาได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นแหละ ก็ไม่แน่เหมือนกันอาจจะถึง เอาไว้ค่อยเติมของที่ EP หน้าแล้วกัน กับคลิปหน้าเลย ก็วันนี้ก็จะปล่อยยาวไปยัน ลูกค้าหมด จนถึงลูกค้าหมดเลยแล้วกัน ปล่อยไปยาวๆ ตอนคืนนี้ไม่มืดเหมือนอย่างที่คิดไว้นะ ถือว่ามองเห็นอยู่ น่าจะเป็นคนสุดท้ายแล้วสำหรับ EP นี้ ฉันว่ามันจะไม่ต้องหาซื้ออะไรที่เป็นเค้กมา ประมาณนั้นใน EP หน้า โอเค ข้ามวันกันก่อนดีกว่าก่อนที่จะปิดคลิป โอเคมาต่อกันเลย น่าจะ ดูก่อนว่าอะไรนะเมื่อกี้นี้ไม่ทันมอง ใจบินก่อนอันดับแรก แล้วก็ ดูของที่ ต่ำราคาต่ำลง โยเกิร์ต โอเค โยเกิร์ตยัง ปรับราคาที่โยเกิร์ตอย่างเดียว โยเกิร์ตตอนนี้ขึ้นมาเป็น 2.7 ก็เอา 2.4 เลยแล้วกัน มา น่าจะจบกันแล้วกับ EP นี้ โอเคครับ ขอบคุณมากมายครับที่ติดตามกับเกม Supermarket Simulator ใน EP ที่ 51 นี้ เจอกันที่ EP หน้าละกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อ๋อ มันยังไม่ถึง 25,000 นี่เอง เมื่อกี้ถึงแล้วแหละ แต่ว่าจ่ายค่าน้ำค่าไฟไป โอเค เจอกันที่ EP หน้าแล้วกัน บ๊ายบาย อย่าลืมเซฟล่ะ